ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกๆคนไปพบกับลำดับของจุฬาราชมนตรีในประเทศไทยทั้งหมดเลยค่ะ หัวข้อนี้จะต้องยะดากิลลาหุค็อยรอนให้กับลูกศิษย์ของครูซันคนหนึ่งนะคะที่ คิดคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมาให้กับครูซันนะคะ ลูกศิษย์บอกว่าครูซันขาหัวข้อนี้เนี่ยอยากให้รวบรวมเอาไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์ เวลาเราจะสอบไอเน็ตตอนช่วงม.6 ค่ะ เขาก็เคยมีถาม หรือว่าตอนที่ลูกศิษย์คนนี้ไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะ ลูกศิษย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็ให้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ครูซันจึงรวบรวมข้อมูลต่างๆค่ะ เอามาให้ผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้ที่อยากรู้นะคะ รวมทั้งให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ซึ่งครูซันคิดว่าน้อยคนนักที่จะรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของจุฬาราชมนตรีในประเทศไทย ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนคะในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ปรากฏตำแหน่งของจุฬาราชมนตรี กรมท่าขวาในทำเนียบศักดินา ตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ แต่ไม่ทราบนามของจุฬาราชมนตรีคนดังกล่าวค่ะ ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสค่ะ ก็ปรากฏว่ามีผู้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีอยู่ แต่ไม่ปรากฏนามเช่นเดียวกันค่ะ ในรายชื่อที่ครูซันกำลังจะพูดถึงในยุคสมัยช่วงกรุงศรีอยุธยานะคะ จะเป็นรายชื่อของจุฬาราชมนตรีที่ปรากฏในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเป็นต้นไปนะคะครูซันจะไม่กล่าวถึงในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกับสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะ เนื่องจากมันไม่มีระบุเอาไว้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะคะ ครูซันขอเริ่มที่รัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่หนึ่งค่ะ เจ้าพระยาบวรราชนายก หรือเชคอามัดค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2145 ค่ะ และพ้นตำแหน่งเมื่อปี 2170 ค่ะ ท่านเป็นชาวเปอร์เซีย จุฬาราชมนตรีคนที่สองค่ะ พระยาจุฬาราชมนตรี หรือแก้ว ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2199 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อปี 2225 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน คนที่สามค่ะ พระยาจุฬาราชมนตรี หรือสน ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2275 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อปี 2301 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน และจุฬาราชมนตรีคนที่สี่ค่ะ คือพระยาจุฬาราชมนตรี หรือเซนค่ะครูซันไม่สามารถที่จะหาหลักฐานได้ค่ะ ว่าท่านเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปีใดและสิ้นสุดในปีใดค่ะ รู้แต่เพียงว่าเป็นชาวเปอร์เซียค่ะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นจุฬาราชมนตรี4คนที่ถูกนับอยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ ทีนี้ครูซันจะพาทุกคนมาพบกับจุฬาราชมนตรีที่อยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ทุกคนคะช่วงต้นรัตนโกสินทร์ตำแหน่งราชมนตรีจะเป็นขุนนางฝ่ายขวานะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานของเชคอามัดค่ะ แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ค่ะ ตำแหน่งจุฬาราชมนตรีก็ตกสู่สามัญชนค่ะ คือตกอยู่ในมือของคุณแช่มพรหมยงค์ค่ะ ถือเป็นชาวไทยเชื้อสายมาลายูค่ะ แล้วก็เป็นมุสลิมซุนนีคนแรกนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งดังกล่าวค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ครูซันกล่าวมาถึงเนี่ยทุกคนอยู่ในนิกายชีอะห์นะคะ ต่อมาค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 5 ของประเทศไทย หรือว่านับเป็นคนที่ 1 ของสมัยรัตนโกสินทร์นะคะทุกคน จุฬาราชมนตรีคนที่ 5 ค่ะ นายก้อนแก้ว หรือมูฮัมหมัดมะซูมค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2325 ค่ะ และไม่ทราบเวลาที่พ้นตำแหน่งแน่นอนค่ะ เชื้อสายจากเปอร์เซียค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 6 ค่ะ นายอากายีค่ะ หรือมูฮัมหมัดการีม มูฮัมหมัดกาซิมค่ะ คนที่ 6 นี้เป็นเชื้อสายเปอร์เซียค่ะ ไม่ทราบเวลาดำรงตำแหน่งและพ้นตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 7 ค่ะ นายเถื่อนค่ะ หรืออามิรมูฮัมมัดค่ะ อันนี้ก็เป็นเชื้อสายเปอร์เซียเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ไม่ทราบเวลาดำรงตำแหน่งแล้วก็ที่พ้นตำแหน่งไปค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 8 ค่ะ พระยาจุฬาราชมนตรีน้อยค่ะ หรือมูฮัมหมัดบากิรค่ะ ท่านที่ 8 ก็ไม่ทราบเวลาดำรงตำแหน่งนะคะ แต่ท่านพ้นตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2410 ค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 9 ค่ะ นายนามค่ะ หรือชื่ออิสลามชื่อว่ามูฮัมหมัดตะกีค่ะ ขึ้นดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช 2410 นะคะ และสิ้นสุดค่ะเมื่อวันที่ 10 มิถุนาพุทธศักราช 2432 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกันค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 10 ค่ะ พระยาจุฬาราชมนตรีศิลป์ อะห์มัดจุฬา หรือฮูเซนค่ะ ดำรงตำแหน่งพุทธศักราช 2432 ค่ะ และสิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนค่ะ พ.ศ. 2453 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน จุฬาราชมนตรีคนที่ 11 ค่ะ นายสัน อะห์มัดจุฬา อาลีค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2454 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2466 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน จุฬาราชมนตรีคนที่ 12 ค่ะ นายเกษม อะหมัด หรือ มุฮัมมัดค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2466 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2469 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน จุฬาราชมนตรีคนที่ 13 ไม่ทราบนามที่เป็นมุสลิมนะคะ แต่ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2473 ค่ะ และสิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2482 ค่ะ เป็นชาวเปอร์เซียเช่นเดียวกัน จุฬาราชมนตรีคนที่ 14 ค่ะ คุณแช่มพรหมยงค์ค่ะ หรือซัมซุดดีนมุสตอฟาค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 2488 ค่ะ และสิ้นสุดเมื่อปี 2490 ค่ะ เป็นเชื้อสายมาลายูค่ะ จุฬาราชมนตรีคนที่ 15 ค่ะ คุณต่วนสุวรรณศาสตร์ หรืออิสมาแอนยะฮยาวี ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพ.ศ. 2490 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2524 ค่ะ เป็นเชื้อสายมาลายูเช่นเดียวกัน จุฬาราชมนตรีคนที่ 16 ค่ะ ประเสริฐ มหมัด หรืออาหมัดบินมหมัดค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2524 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2540 ค่ะ เชื้อสายมาลายู จุฬาราชมนตรีคนที่ 17 ค่ะ นายสวัสดิ์สุมาลยศักดิ์ หรืออาหมัดมะมูด ซัรกอวีค่ะ ดำรงตำแหน่งวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 ค่ะ สิ้นสุดตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2553 ค่ะ และจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 หรือคนปัจจุบันค่ะ คือนายอาซิดพิทักษ์คุมพล หรืออับดุลอาซิดบินอิสมาอีลค่ะ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2533 ค่ะ และปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ค่ะ ตอนที่ครูซันอัดคลิปนี้ก็คือ 2564 ค่ะ ท่านก็ยังคงดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีอยู่นะคะ สรุปให้ทุกคนเข้าใจฟังง่ายๆค่ะ จุฬาราชมนตรีในประเทศไทยทั้งหมดมีอยู่ 18 ท่านค่ะ 4 ท่านอยู่ในช่วงของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะ อีก 14 ท่านอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ และจุฬาราชมนตรีคนที่ 14 ค่ะ คือคุณแช่มพรหมยงค์ค่ะ เป็นจุฬาราชมนตรีที่มาจากสามัญชนธรรมดาคนแรกนะคะ นับตั้งแต่มีจุฬาราชมนตรีมาในประเทศไทยค่ะ หลังจากนั้นจุฬาราชมนตรีคนที่ 15 16 17 18 เรื่อยมาเนี่ยค่ะ ก็เป็นสามัญชนธรรมดาที่ถูกคัดเลือกในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าจะแบ่งตามบรรดาศักดิ์ง่ายๆเลยก็คือ เป็นพระยาจุฬาราชมนตรี 11 คนค่ะ เป็นพระจุฬาราชมนตรี 2 คนค่ะ และไม่มีบรรดาศักดิ์ 5 คนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลของจุฬาราชมนตรีในประเทศไทย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน หรือเป็นประโยชน์ให้กับบรรดานักเรียนและนักศึกษาเอาไว้ค้นหาข้อมูลเวลาจะสอบกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูซันด้วยค่ะ